ครับทุกท่านพบกับผมชาญนะครับ อ่ะวันนี้ผมมา ทำคลิปเพื่อมาแบ่งปันทุกท่านนะครับเรื่องของ โอกาสของการแลกเปลี่ยนช่วงนี้นะครับ อ่ะก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับเนื่องจากวันเสาร์นี้ผมจะเปิดคอร์สชื่อว่าหาเงินจากทองคำนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงเรียนนะครับ ผมคิดคุณแค่เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเองนะครับ รีบๆนะครับถ้าหลังจากวันที่สิบเก้าไปผมคิด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ส่วนใครที่จะเรียนคอร์สแลกเปลี่ยน advance นะครับ ฟังให้ดีนะครับ ผมคิดคุณในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วแถม คอร์สทองคำหาเงินจากทองคำให้คุณ ไปด้วยแล้วก็แถมคู่มือให้กับคุณด้วยนะครับ ก็รีบๆแล้วกันนะครับ รายการนี้ถ้าหมดไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับก็รีบๆด่วนนะครับวันนี้ผมจะคุยเรื่อง โอกาสของ การแลกเงินช่วงนี้นะครับวันนี้เงินบาทแข็งตัวนะครับใครที่เปิดแอปมาคุณจะเห็นว่า เงินบาทแข็งนะครับ ไม่เป็นเงินสกุลของยุโรปอะไรพวกนี้ แข็งตัว เช่นผมยังบอกว่าวันนี้มันจึงเป็นโอกาสนะทั้งคนที่ซื้อทั้งบน ออฟไลน์และก็ออนไลน์ แน่นอนเงินสกุลบางตัวอย่างฟรังก์สวิสเนี่ยแน่นอนราคาขนาดนี้หอมหวนยั่วยวนชวนใจนะครับ ใครยังไม่ซื้อครับผมบอกให้ ราคาขนาดนี้วันนี้สามสิบเท่าไหร่ สามสิบห้า น่าสนไหมครับ น่าสนนะครับโอ้โหปกติมัน สามสิบหกกว่านะครับวันนี้สามสิบห้าลงมาเกือบบาทนะครับ เช่นมันจึงเป็นอีกโอกาสหนึ่งของคุณนะครับผมฝากไว้ว่าทำไมมันคือโอกาสครับเพราะว่าวันนี้คุณจะใช้ทุนน้อยลง คุณจะใช้ทุนน้อยลงนะครับ แน่นอนหลายคนที่เคยซื้อมาก่อนผมบอกหลายคนว่าคุณตามทำตามที่กลยุทธ์ที่ผมบอก ลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนถ้ามันลงอีกก็ซื้อไว้ในสกุลเงินที่ มันพอไปได้ใครที่เอาสมุดเหลืองไปคุณจะรู้ว่าเงินมันลงค่าขนาดนี้ควรซื้อไหมหรือไม่ซื้อไหม และข้อที่สองทำไมผมจึงบอกว่ามันคือโอกาสก็คือว่า วันนี้ประเทศไทยมีกนง.นะครับ ที่จะไม่ปล่อยให้เงินมันแข็งเกินไป คุณฟังให้ดีนะครับที่จะไม่ปล่อยให้เงินมันแข็งเกินไปนะครับแน่นอน ประเทศไทย โดยแบงก์ชาติเนี่ย ถ้าเกิดว่าเงินมันไหลเข้ามาอย่างดอลลาร์เนี่ยมันไหลเข้ามาทะลักเข้ามาเยอะเนี่ย แบงก์ชาติก็จะซื้อเก็บไว้นะครับ เพื่อจะเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็ป้องกันเงินที่จะไม่ทำให้มัน แข็งตัวมากเกินไปเพราะมันมีผลต่อการส่งออก อันนี้คือกุญแจสำคัญนะครับที่ผมสอนในคอร์สก็คือมันมีผลต่อการส่งออกเพราะส่งออกปุ๊บถ้าได้เงินเข้ามาน้อย ประเทศก็จะได้เงินน้อย แต่ถ้าบาทมันอ่อน ประเทศก็จะได้เงินเยอะขึ้นนะครับ นี่คือกุญแจหลักเลยนะครับ ผมบอกให้ เช่นผมบอกเลยว่าใครที่มีเงินช่วงนี้ คุณอาจจะกล้าหรือไม่กล้า คุณลองลงเลยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่คุณ ถ้าคุณอยู่ใกล้กรุงเทพ คุณลองดูดิครับ หลายคนนะครับ มีเงินประมาณหลักแสน เมื่อก่อนไปฝาก ได้เท่าไหร่เอง สองร้อยห้าสิบ หรือว่าเท่าไหร่ ไม่รู้ แต่พอมาทำเป็นแลกเปลี่ยน ได้กับหมื่นนะครับ ถ้าจังหวะที่คุณเข้าจังหวะถูกนะครับ คุณมีข้อมูลที่ถูกต้อง คุณก็จะมีโอกาสนะครับ ครับ แต่ผมบอกเลยว่าช่วงนี้มัน ถ้าใครไปแลกเงินเนี่ย คุณจะรู้ว่านักเก็งกำไรเยอะนะครับ ราคาขนาดนี้ ฟังให้ดีนะครับ ราคาขนาดนี้ นักเก็งกำไรเยอะมากนะครับ ฝากไว้นะครับ ใครถ้าเงินหมดคุณมาเรียน Advance ครับ พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แถมคอร์สหาเงินจากทองคำให้คุณนะครับ และแถมคู่มือให้กับคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้มามอบโอกาสให้กับคุณแค่นี้ครับ สวัสดีครับ